คร่าวหงษ์หินนะครับมาถึงบทที่แปดตอนที่สิบหกแล้วนะครับ ก็คงต้องอ่านแบบภาษาปริวรรตแบบที่สามนี้ไปนะครับ ก็คือการที่เอาภาษาไทยนะครับมาเขียนตามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดในภาษาล้านนานี้นะครับ การอ่านนั้นก็จะต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของภาษาไทยทุกประการนะครับ แต่มันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่ สี่ห้า ประการนะครับที่จะต้องดัดแปลงมาให้เข้าสำเนียงล้านนาให้ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นเสียงวรรณยุกต์โทพิเศษนี่นะครับ ผมได้เอาจุดประดับไว้นะครับเพื่อให้ระวังตัวไว้ว่าถ้าอ่านมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ คืออ่านออกเสียงโทพิเศษเท่านั้นนะครับถ้ามาอ่านสำเนียงล้านนาก็จะบ่ได้นะครับผิดเพี้ยนไปเลยทันทีนะครับ สำหรับยอยักษ์นะครับ ถ้าเป็นตัวยอยักษ์โดดๆแบบอี้นะครับพื้นฐานแล้ว มาจากตัวยะนะครับในภาษาล้านนานะครับ ยอนะตัวยอนะครับอ่านว่ายวนยีนะครับ แต่ถ้าเป็นอยแบบอี้นะครับพื้นฐานแล้วก็มาจาก ตัวผสมนะครับ เพื่อให้ออกไปตังยอยักษ์ไทยนะครับ เป็นตัวยอนะครับอ่านว่ายิกยอกนะครับยอนะครับยิกยอกนะครับ เชิญติดตามรับฟังได้เลยนะครับ อย่าฟู่ลบเหลียว แก้เกี้ยวสอบซัก ยิกหยอกเล่น ยวนยี กอดประทับ ที่ฮักสาวจี มุขวดีบอกเคยถูกต้อง แก่พระหัตถ์ ที่แป้งใจคล่อง ว่าเจ้าหงทอง ที่ฮัก อย่าไปหาหาน ยียวนพระทับ ก้อยฟู่กันเล่น ดีๆ เพราะบอกเคยพบ ข้าเจ้าบัดสี อยู่ดีๆอย่ายิกหยอกเล่น เจ้ากำมานลวดใจตื่นเต้น ยุบลูบยังพระพัก ของสงวนที่กวนไฟ มัก เหมือนไฟโว่ไม่ ในทวง เพราะบ่เคยพบ ถูกต้องหันหวน ใจข้ามควร เตโชธาตุไม่ มุขวดี ผ่อนยอมต่ำใต้ บอกขัดดวงไทย สักเจือ สองฮักกันกอดเกี้ยวฟักเฟือ ที่ผาสาทห้อง เวใจ สองก็ฮัก จื่นจมหัวใจ แย้มละไม ผู้จ่าตอบต้อง เยาะเคี้ยวกันที่ในหอห้อง คืนนั้นอยู่กับนาง ขอตำวางเป็นบทบาทข้อ ขอปิกไว้ต่อบทลุนก่อนและนายเฮย